การรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เป็นการ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่า ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กิเลสล่อลวงยั่วยวนปิดบังอำพราง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับ เข้าไปอยู่ในตัว หลอกลวงให้เลื่อมใสศรัทธาพึ่งพาอาศัย กิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งมีจำนวนมีปริมาณมีอานุภาพ ที่น้อยกว่า บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองประสบ ความสำเร็จในชีวิต สามารถ รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ได้จากธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นได้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา มีอานุภาพที่มากกว่า ธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามา อยู่ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่รบกวน ที่ล่อลวง ให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลุดออกจากการรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ไม่สามารถ เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ได้อย่างสมบูรณ์ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยังสามารถดำรงอยู่ได้ ด้วยอานุภาพ ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นยังอยู่ ที่สามารถ รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทำกิเลสให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เป็นปกติมาตลอด ทำให้การขยาย นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลุกเข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก้าวหน้า มากเข้าไปเรื่อยๆ รับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก ของธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาที่มาก ล่อลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับเอาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้อยู่ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนให้เป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ เพื่อยุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เป็นยังอยู่ของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน รับรู้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ซึ่งเกิดจากธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่อยู่ในขั้นตอนของการถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา นำให้เรา ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ให้เส้นทางไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส ให้ศรัทธาเลื่อมใส ยึดมั่นถือมั่น ให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวม รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ได้อย่างสมบูรณ์ปลอดภัยไม่ประมาท ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ได้ต้นแบบร่วมกันจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนเป็นพี่น้องกัน ดูแลประคับประคอง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเข้าสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ดำรงอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำอยู่อย่างไม่ประมาท ปลอดภัย จากธรรมกิเลส ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา เกิดการไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามท่อทานธรรมบารมี30ทัศ นี้ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทานศีลสมาธิ ที่เป็นการไหลเวียนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้รับ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งกันและกัน ที่ได้จากการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส ที่อยู่ใน ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรโดยใหม่ๆเพื่อให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติได้ตลอดเวลา เกิดการสร้าง ชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตร ที่ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมกันเป็นสังคมชุมชนประเทศ ยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ รักษารวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่กันอย่างพี่น้อง หล่อเลี้ยงประคับประคองซึ่งกันและกัน ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ มาจาก การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน เป็นหัวหน้า เป็นต้นเป็นผู้นำ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน รวมกันรุกเข้าหา ธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศนี้ ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรมของธรรมกิเลสของธาตุ เพื่อให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆรวมธาตุเป็น ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ขยายขนาด จำนวนปริมาณ เพิ่มมากขึ้น ขยาย นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ จากการขยายทุกจักรวาล ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ขยายครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา จากความก้าวหน้า ของการรวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกส่วน ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ในการรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติดำรง ความเป็นยังอยู่ที่เป็นชาวศิวิไล ที่อยู่กันเป็นพี่น้อง ไม่ทำร้ายทำลาย ตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เกิดเป็นสมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นเจ้าของร่วมกัน ที่ร่างกายของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่ร่างกายของสมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นร่างกายของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นร่างกาย ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยึดมั่นถือมั่น ศรัทธาเลื่อมใส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ รวมกันอย่างสงบร่มเย็น ไม่ถูกล่อลวง ไม่ถูกยั่วยวน ไม่ถูกเล่ห์เหลี่ยมของกิเลส หลอกลวงให้ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยกิเลส ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดโลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งมีจำนวนน้อย กว่าบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมที่มีประโยชน์ ต่อบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำประโยชน์โดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่กลัวไม่กังวล ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวัง อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ประมาทปลอดภัย ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่หลบหนีไม่ขับไล่ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ รุกเข้าแก้ไข รุกเข้าหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด ซึ่งเกิดจากธรรมกิเลส รวบรวม เรียก รวมเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดเวลา เป็นการรักษารวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งประกอบขึ้นจากธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ยึด รวบรวมไว้ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในการดำรง รักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงความเป็นตัวของตัวเอง ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ตัวของตัวเอง แต่ละท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่ทำร้ายทำลายตัวเองไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ซึ่งเกิดจากกิเลสล่อลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน ให้รับเอากิเลสไปเก็บไว้ในตัว เพื่อทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน หลอกลวงให้อยู่ กับธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ปิดบังหลอกลวงไม่ให้เป็นพี่ ไม่ให้เป็นน้อง หลอกลวง ว่าเป็นศัตรูกัน ปิดบังไม่ให้รู้ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ไม่ให้รู้เรื่องราวของธรรมทั้งหมด ให้อยู่กับการเป็นทาสรับใช้กิเลส ให้กิเลสใช้ร่างกาย ในการเดินทางรุกเข้าหาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยน ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ไปเป็นธรรมกิเลส เพื่อยึดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ไปเป็นของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร